กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอ่อ XD'zMan ซี เอช นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Desert Eagle ใน Blox Fruits กันนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมแบบนี้มันถึงมีมันก็อยู่ในกลุ่ม อาร์ ไอ พี Inda Family นั่นแหละ ผมโดน add เข้ายศไอ้นี่ละ อาร์ ไอ พี Family ละ เพราะว่าผมตั้งชื่อ อาร์ ไอ พี นะ ต้องตั้งนำหน้าปุ๊บแล้วเขาจะ add ยศให้เลย โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นแหละ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูด้วย โอเค ซึ่ง damage ของปืน Eagle นี่ก็ค่อนข้างจะ อืมต้องต่อยไม่ค่อยได้เรื่อง แต่ก็แรง มันยิงไม่รัวทุกคน ก็แบบพอพอพอแบบพอเล่นได้นะ และ stat ปืนผมก็เลเวลไม่ตันนะทุกคน คือแบบผมผมผมไม่เก่งนะฟาร์มแบบเนี้ย ผมฟาร์มไม่เป็นผมขอโทษทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร จะมารีวิวปืนอูซี่ก่อน
แน่ใจนะ
เออใช่แน่ใจ ที่จะมาแบบรีวิวปืนอูซี่ต่อคือ เนี่ย อันนี้ก็ damage ก็แบบแตกแต่แบบโคตรรัวทุกคน discharge กระสุนแบบก็ได้เรื่องอยู่ ต่อไปก็ เอ็ม สิบหก นะ เอ้ยเมื่อกี้ผมลืมบอก damage เอ้ยบอกไปแล้วนี่หว่า มา เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ก็ข้อดีของมันก็คือมันก็ยิงค่อนข้างจะรัวเหมือนอูซี่ แต่
ว้าว
damage มันก็เบา แต่มันน่าจะรัวแล้วเก็บกระสุนได้เยอะกว่า โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าทุกคน ฝั่งนี้มันไม่ค่อยสงบเข้าก่อสงครามกันอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ก็ต่อไปก็เราจะมาล่างของคมปอดกัน ล่างของคมก็จะนัดละห้าสิบสี่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น damage ปืน เออ damage ปืนจริงด้วย โอเคนะครับ ต่อไปก็มารีวิว M พัน M M M หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ใช่ปะหรือว่าเรียกผิด ถูกใช่ปะหนึ่งหนึ่งพันสิบสี่แล้วกัน
อ่า ถูก
ก็ damage ก็ลูกซอง ลูกซองชัดๆ แต่ก็ไม่ใช่ลูกซองอยู่ดี หรือว่าลูกซอง
มันเป็น
มันเป็นลูกซองปะ
มันเป็นลูกซอง
ผมแบบผมไม่ค่อยฉลาดเรื่องปืนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมมาเล่น Blox Fruits ละ ไหนๆ Blox Fruits แล้วก็เพิ่มปืนแล้วนะ โอเค ต่อไปเรามารีวิวปืน M M สองสี่เก้าหรือว่าสองร้อยสี่เก้าหรืออะไรก็ช่าง เรามาลองกัน อู้ดีนะทุกคนปืนนี้รัวมาก แต่ดีดไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
มี หกสิบ กว่านัด อืม
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ Blox Fruits เขาแบบเออปืนมันก็ไม่ค่อยเยอะอะเออ ก็เดี๋ยวผมรอเขาอัปเดตปืนเยอะๆเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับ ก็แบบ stat มีแบบมีหมดเลย shop ก็แบบเติมได้นะ สามารถเติม อาร์ พี จี ทุยไม่ใช่ เติมโยรุเติมอะไรได้หมดเลยเฮ้ยนี่มันโยรุอันเก่าใช่ปะแล้วมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วช่างโอเค
สามารถเขาได้ด้วย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย